สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน YouTube นะครับ เราอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเรา
จังหวัดนครพนม
ก็จะ เข้าเปลี่ยนยังไงนะครับก็เบื้องต้นนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ Y O U นะครับ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ พอเข้า ยูทูบ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปเลยนะครับ enter เข้ามาก็จะแบบนี้แหละครับ เราก็ไปกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เห็นไหมฮะ ลงชื่อเข้าใช้กดเข้าไปนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ กดไป แล้วเราก็พิมพ์ ชื่ออีเมลของเรานะครับ ชื่ออีเมลของเราต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราใส่รหัสอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ ถัดไปเลยครับ อันนี้มันก็จะดีดไปที่ โปรแกรม อื่นๆนะครับ แล้วก็กด back กลับนะครับ กด back กลับ กด back กลับ กด back กลับ นะครับ มันจะไปแอปแอปอื่นนะครับ เสร็จแล้วพอเรากดมาแอปตรง Google ธรรมดานะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้อยู่นะครับ มันกำลังอยู่ในช่วงของการรัน แล้วก็กดตรงสามจุดนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปหาคำว่า เว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ คลิกติ๊กเข้าไป มันก็จะเข้ามาในรูปแบบเดสก์ท็อปนะครับ สังเกตว่าหน้าตาเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะเข้ามาแล้ว ต่อไปเราก็ดำเนินการในการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ คลิกที่โปรไฟล์เดิมของเรานะครับ รูป ใส่สูตรขวามือบนนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเข้าไปช่องของคุณนะครับ ก็จะรูปเราก็จะเกิดขึ้นรูปใหญ่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกตรงรูปใหญ่ของเรา แก้ไข นะครับ มันก็ปืดมานะครับ นี่เห็นไหมเห็นรูปไหมครับ เราจะแก้ไขไหม เราจะเปลี่ยนไหมกดเปลี่ยน เปลี่ยนเข้าไป เรามีรูปหรือเปล่าครับในนี้เรายังไม่มีรูป ถ้าไม่มี แล้วก็ อ่ะถ้ามีแล้วก็ดูซิภาพของคุณมีหรือเปล่า กดเข้าไปซิ ตอนนี้ผมมีแค่รูปเดียวนะครับ ถ้ามีรูปเดียวเราจะเปลี่ยนก็ อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็ไปเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ ไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปครับ จะเอารูปอะไรมาใส่ สมมุติผมจะเอารูปนี้ อ่ะก็คลิกรูปเข้าไปแล้วก็ เปิดนะครับ แล้วก็ดำเนินการ อัปโหลด แต่ผมไม่เอา ผมไม่เอานะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้เรากดเปลี่ยนปุ๊บ แล้วก็โอเค นะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆเลยแค่นี้เองในการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของ YouTube นะครับท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ให้ ท่านได้กดแชร์ไป ให้บุคคลอื่นได้ทำตามได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสามที่สุดที่นครนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ